สวัสดีครับผมกบฟู้ดทรัคครับวันนี้กบพาทุกคนมาส่งมอบรถคันนี้เลยนะครับนิสสัน NV นะครับคันเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ต่อตู้ขึ้นมาบนกระบะเลยจะเปิดเป็นร้านอะไรกันไปดูกันเลยครับ จากภายนอกก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นกระบะของนิสสันนะครับรุ่น NV นะครับก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาครับทำได้แน่นอนครับคันนี้เปิดเป็นร้านค้าขายพวกเครื่องดื่มนะครับพวกชาพวกน้ำลำไยต่างๆนะครับก็หน้าร้านอยู่ฝั่งซ้ายครับมาดูกันเลยครับนี่เลย จริงๆจะมีคนถามเยอะนะว่า จะเปิดได้ไหมจะต่อได้ไหมจะทำได้ไหมเพราะคันมันเล็กมากแต่ทำได้แน่นอนครับเพราะว่าผนังของกบเป็นผนังไอโซวอลขึ้นรูปทั้งชิ้นไม่มีโครงเหล็กทำให้ตัวรถมีน้ำหนักที่เบาครับหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้ครับเปิดดูกันเลยครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเป็นปีกหน้าร้านก่อนเลยนี่เลยเปิดขึ้นมาปุ๊บที่จับเปิดปิดอยู่นี่มีไฟหน้าร้านครับไฟส่องสว่าง แอล อี ดี เปิดมาเป็น กระบะขายของเดี๋ยวพาไปดูข้างในมีเคาน์เตอร์อุปกรณ์ครบเห็นเล็กๆแบบนี้มีครบหมดเลยนะหลังร้านครับ กระบะตัวเดิมของตัวรถยังอยู่เหมือนเดิมนะใช้วิธีต่อกระบะขึ้นไปนะครับตู้ ก็ไม่ต้องทำให้ตัวรถเฉือนออกหรือเสียหรือไปหั่นกระบะทิ้งไม่ต้องนะครับปกติเลย เปิดมาปุ๊บข้างหลังเป็นปีกนกนะ นี่เลยเปิดได้เลยครับ ข้างหน้าไม่มีปีกนกนะครับข้างหลังจะเป็นปีกนกเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราทำเป็นกระบะวางแทนนะครับขึ้นมาปุ๊บนี่เลยปล่อยเลยครับกระบะยังเปิดได้นี่เลยครับ ข้างในปูพื้นทุกอย่างครบหมดเลยอีกฝั่งหนึ่งครับ มาเปิดดูครับ ก็เปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้เลยครับนี่เลยขออนุญาตดึงนิดนึงอุ้ย นี่เลยเปิดได้เลยนี่เลยเปิดมาตรงนี้ก็เป็นกระบะได้เหมือนเดิมนะครับสวยเลยลงตัวเดี๋ยวกบพาทุกคนไปดูข้างในกันมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ส่วนภายในนะครับนี่เลยกระบะมาเปิดออกมาเนี่ยจะเจอชุดเคาน์เตอร์เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับกบจัดชุดเคาน์เตอร์หนึ่งตัวเลยนะครับก็ยังมีวางของได้อย่างดีนะครับเป็นสีสันสวยงามเลยมีที่กันตกมีอะไรต่างพร้อมเลยด้านหน้าเนี่ยก็ยังเป็นบาร์วางของได้นะครับเพราะว่าตัวปีกนกเราไม่เอาเป็นปีกนกเราหั่นปีกนกเนี่ยมาเป็นกระบะวางของแทนเท่ากับข้างหน้ามีชั้นเคาน์เตอร์แล้วก็มีชุดวางของมีอะไรพร้อมหมดเลยนะครับข้างในเป็นกระบะเดิมของตัวรถก็ปูพื้นอลูมิเนียมตีนเป็ดหมดเลยอย่างดีนะครับซีลซิลิโคนกันน้ำอย่างดีใช้งานได้ดีมากๆหัวรถอย่างที่กบบอกคือเมื่อหัวรถแล้วก็ผนังอะไรต่างๆเนี่ยเป็นผนังไอโซวอลก็ทำโค้งขึ้นรูปแล้วก็ต่อขึ้นไปจากหัวรถได้เลยนะครับก็เก็บของได้เยอะปกติหัวรถจะมีประตูเปิดปิดอันนี้ลูกค้าไม่ได้ระบุนะครับว่าจะให้เปิดปิดก็คือขอระบุขอให้เป็นแบบปล่อยโล่งไปเลย ไฟส่องสว่างก็จะมีหน้าร้านหลังร้าน แอล อี ดี ในร้านทุกอย่างมีพร้อมนะครับปลั๊กไฟเต้าเสียบเบรกเกอร์กบมีให้พร้อมทุกอย่างนะครับครบทุกอย่างเลยในการใช้งานเดี๋ยวคันนี้ก่อนส่งมอบเนี่ยกบติดพัดลมให้ลูกค้าสักนิดนึงก็ใช้งานได้ครบเลยสีสันเลือกตามต้องการได้เลยติดสติกเกอร์สักนิดนึงสวยมากๆเลยครับที่สำคัญราคาไม่แพงดูที่ปกคลิปได้เลยครับผม สำหรับใครนะครับที่ต้องการรถแบบนี้นะครับทักหากบได้เลยหรือมีรถรุ่นอื่นกระบะมีอยู่แล้วหรือแบบไหนยังไงต้องการทำแบบอื่นๆก็สามารถทักหากบได้เลยนะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับรถกระบะไซส์ที่ทุกคนคิดว่าไม่น่าจะทำได้ก็สามารถทำได้ครับยังไงแล้วมีรถกระบะหรืออยากเปิดเป็นร้านต่างๆรถบ้านรถนอนรถค้าขายทักหากบได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมาดูกันว่ากบจะพามาดูร้านค้าสไตล์ฟุตทักหรือรถบ้านแบบไหนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ